หากินปลากินปูกินหอย พุ่นน่ะ พนักงานขับรถมาแล้ว
อยากได้ยานางนี่โพดแล้ว ยานางบ่ต้องซื้อแล้ว ยานางหลายครับ
โอ้ย พุ่นน่ะ จักมันอยู่หม่องไหน บ่เคยมาเจ้า
โอ้ย ว่า พาเฮียใหญ่มาหมุนปลาเลยเด้อบัดนี้ พุ่นน่ะ กินบ่บักเล็บแมว บักเล็บแมวหลายกันเด้อ เบิดแล้วล่ะ
โอ้ย บักเล็บแมวก็มี โอ้ย คักเนาะบาดนี้สัว พุ่นน่ะ หม่องห้าเล็บเฮา
ลองเบิ่งกันแล้ว
เอ้ย พุ่นห้าเล็บเฮาเด้อบาดนี้ ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
หมูป่าเขากินใกล้จะเบิดแล้ว ปลาเขาปล่อยไว้ห้ามันนี่
โอ้ย พุ่นน่ะ ห้าเล็บ
สุดยอด โอ้ย บ่ต้องห่วง เพราะว่าในบรรยากาศนี่ โอ้ คัก
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว โอ้โธ่
เบิ่งรถลูกน้องเตะ
โอ้ย คักเนาะบาดนี้ ว่าผู้ดาโพ้น พุ่น พุ่น
โพ้นครับ ผมนั่ง
เอ้ย มา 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 เนี่ยบาดนี้ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ผู้ดา
โอ้ย เห็ด เห็ดอะ เมื่อวานจูดต่อไปปะ
จ้ะ
เมื่อวานก่อนจูดต่ออยู่นี่ โอ้ย อยู่ขี้ดินนี่แม่
โอ้ย เนาะ เสียบ่ เสียบ่
โอ้ย จะได้ปะ
โอ้ ผู้ดา
ครับ บ่เนี่ยเจ๊ มันผักตบขึ้นซื่อๆ ปกติผักตบบ่ขึ้นนี่ ผมว่าผักตบปิดไว้ ป่ามันจะยัง คนยังมาหาหลาย
ผู้ดา แม่นเหมือนบาดนี่เต็มมะยะอยู่ว่ะ
ของแท้เลย ของแท้
โอ้ หลายครับผู้ดา โอ้
เออ
เออ
นี่อ้ายใหญ่ อ้ายใหญ่ อ้ายใหญ่ นี่
สวัสดีครับ
น้องไส้ นี่น้องไส้
โอ้ ผู้ดา เพื่อน เพื่อน
น้องไส้ น้องฮัก
เพื่อน
นี่เจ๊ปูผักสิเราไปจะกินเฮา นี่
คักขนาด
โอ้พี่ไปเกียร์
เออ เอา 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 เอา
ของแท้มาก ผู้ดูไปนั่ง ไปนั่งเปบน เออ ไปนั่งเทิงบนจะเย็น
โอ้ย เนาะ คักหลายเนาะ สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดี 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 สวัสดีครับ สวัสดี แม่บาดนี่คักขนาด คักขนาดบาดนี่ พูด
ตั้งแต่สมัยพ่อใหญ่ลี่มา
โอ้ย แม่นแล้วเนาะ
แท้แล้ว
โอ้ย หม่องอยู่คักขนาดบัดนี้ หม่องนอนเนี่ย
ต้นตำรับ
โอ้ย พุ่นน่ะ คักขนาด เบิ่ง เบิ่งเอา เอา มา พุ่น
อ้ายใหญ่มา อ้ายใหญ่ นี่ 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 นี่
โอ้ สวัสดีครับ
น้องชาย นี่ นี่
โอ้ มันคักแท้ว่าบาดนี่
เจ๊เบิ่ง เย็นดียัง
โอ้ย มันยังไงเนี่ย ของ
เบิ่งปลา เบิ่งปลาพุ่นน่ะ เบิ่งมันขึ้นพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ
เบิ่งปลาพุ่นน่ะ
โอ้ พุ่นน่ะปลา สิพากินปลาเด้อ วันนี้มา พากินปลา
เดี๋ยวบางอย่างมา
เอา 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 ส่ำนี้ก่อน ส่ำนี้ก่อน
เย็นดี